สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไหมสวยๆนะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟคุณลูกค้าขาวันนี้นะคะ มีให้เลือกให้ช็อปนะคะสาม สี่ ห้า หกค่ะหกเฉดสีคุณลูกค้าขาวันนี้หกเฉดสีค่ะ สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาสีแดงค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะ สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ สีส้มชาไทยค่ะ แล้วก็สีเหลืองทองคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ เตรียม ซี เอฟ Capture หน้าจอได้เลยคุณลูกค้าขาตัดออกมาแล้วสวยแบบนี้แหละค่ะ ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีชมพูบานเย็นดูตรงบริเวณหัวซิ่นแบบนี้นะ เวลาเรียกสีผ้าเรียกตรงบริเวณหัวซิ่นแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆค่ะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ จะเป็นลายเม็ดพริกไทยสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันทีละสีเลยว่า สีไหนจะสวยถูกใจคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะ สั่งซื้อผ้าไหมสวยๆแล้วคุณลูกค้านะคะ ก็จะได้รับนะคะ กระเป๋าผ้าไหมนะคะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยคุณลูกค้าคะอันนี้นะคะ เรียกว่าลายสาเกตสีชมพูนะ นี่ลายสาเกตสีเหลืองค่ะ แล้วก็ลายผ้าสโลงคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบนะคะ ใบไหนเลือกได้เลย แต่ถ้าสมมติคุณลูกค้าซื้อสามผืนเนาะก็ดุ้มก็จะแถมให้ไปลายละหนึ่งใบเลยนะโอเคไหมคะคุณลูกค้าขาโอเคเนาะขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะนำไปตัดผ้าถุงได้นำไปตัดกระโปรงก็สวยหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะออกแบบดีไซน์นะคะหุ่นไม่ได้ใหญ่มากเนาะสามารถนำไปตัดชุดแสกได้แบบเป็นรุ่นไม่มีแขนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะแบบมีแขนล้ำนิดนึงก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ นุ่มเลือกตัดนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายปิดจ้ะผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่เห็นขาด้านในนะ เวลาลุกนั่งสะดวกค่ะ คุณลูกค้าขาไม่ต้องกลัวโป๊ไม่ต้องกลัวเปิดนะ ถ้าคุณลูกค้านะ ที่คุณลูกค้าสั่งตัดกับนุ่มเนาะคุณลูกค้าบอกว่าขานะแบบว่าเดินไม่ค่อยสะดวกขาไม่ค่อยสวยตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดได้เลยคุณลูกค้าขาจะสะดวกแล้วก็แบบเนาะช่วย save ช่วย save ในเรื่องของขาของเราด้วยคุณลูกค้าขาเห็นไหมแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าขางานผ้าไทยรุ่นนี้ งานผ้าไหมรุ่นนี้เป็นอะไรที่แบบว่าใส่สบายมากๆเห็นไหมคะมันจะแนบเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ไม่โป่งไม่พองนะ คุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายได้ผ้าไปแล้วคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าอย่าลืมอัดผ้ากาวนะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นค่อยวาง pattern แล้วตัดเย็บ จะตัดเป็นกระโปรง ตัดเป็นผ้าถุงหรือว่าจะไปตัดเป็นกางเกงค่ะ คุณลูกค้าตัดได้เลยนะ หรือว่านะคะคุณลูกค้านะคะบอกว่าจะไปตัดเป็นชุดแสกตัดได้ค่ะ ชุดแสกนะคะ เป็นแขนล้ำนิดนึงแขนสั้นอะไรประมาณนี้หรือว่าเป็นแบบว่าเป็นแขนในตัวนะคะ หรือว่าตัดเป็นแขนกุดแบบนี้ตัดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเพราะว่าผืนนึงก็ใหญ่อยู่นะ ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรคุณลูกค้าสามารถวางออกแบบลายผ้าได้เลยคุณลูกค้าคะเนาะวางลายผ้าได้เลยผืนนี้สีชมพูบานเย็นนะดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้ค่ะ ดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้เวลาเรียกสีผ้าสำหรับผ้าไทยลายโคมไฟคุณลูกค้าคะผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าจ๋าสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปนะคะ ไปตัดเองได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาท คุณลูกค้าขาจะตัดเป็นกระโปรง จะตัดเป็นผ้าถุงรับรองสวยถูกใจแน่นอนคุณลูกค้าคะแต่ถ้าคุณลูกค้าให้ทางร้านตัดให้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าชอบนะคะผ้าลายไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะผ้าไทยผ้าทอลายโคมไฟผ้าไหมสวยๆเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องคุณลูกค้าขาผืนต่อมาค่ะกับสีแดงค่ะผืนนี้ค่ะมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงมัดหมี่ลายโคมไฟสีแดงสวยๆเห็นไหมคะสวยไหมเนาะสีสดดีนะคะ เป็นสีแดงที่สวยเป็นสีแดงพอดีสวยค่ะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะสวมใส่นะคะกับเสื้อนะคะได้ทุกรูปแบบเลยคุณลูกค้าขาใส่กับเสื้อนะคะได้ทุกรูปแบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะชอบไหมถ้าชอบสีแดงเลือกผืนนี้นะถ้าชอบสีแดงเลือกผืนนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องค่ะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นลายโคมไฟลายโคมไฟสีแดงโอเคนะดูบริเวณหัวซิ่นนะเวลาเรียกสีของผ้าไหมคุณลูกค้าคะสีผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะตัดได้สบายเลยคุณลูกค้าคะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลย วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้านะคะจะตัดเป็นรูปแบบไหนก็ตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้นะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผืนนี้สีแดงผืนนี้สีแดงสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆรออยู่คุณลูกค้าคะผืนต่อมาค่ะกับผืนนี้ค่ะสีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลสวยไหมคะ ถ้าชอบสีฟ้ามีเสื้อสีฟ้าอยู่หาผ้าพอดีเลยจะไปใส่กับเสื้อสีฟ้าที่มีอยู่ใช่ไหมเลือกผืนนี้นะสีฟ้าน้ำทะเลจะเป็นเฉดสีฟ้าเข้มค่ะสีฟ้าน้ำทะเลจะเป็นเฉดสีฟ้าเข้มๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าขาผืนนี้สีฟ้าสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าเข้มๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าคะผืนนี้จะเป็นสีตะกอนะมันจะมีรุ่นสามตะกอแล้วก็สี่ตะกอค่ะถ้าสำหรับลายโคมไฟนะคะจะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสี่ตะกอคุณลูกค้าคะผืนนี้สีฟ้าผืนนี้สีฟ้าค่ะเตรียมเสื้อสีฟ้าไว้แล้วใช่ไหมกำลังหาผ้าไปตัดผ้าถุงอยู่หาผ้าไปตัดกระโปรงนะคะคุณลูกค้าคะเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้ไปตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายนะคะแล้วก็ขอให้แนะขอแนะนำเนาะคุณลูกค้าขาเราซักถ้าเราซักมือได้เราก็ซักมือนะคุณลูกค้าขาใช้เป็นแบบว่าผลิตภัณฑ์ซักผ้านะคะเบาๆเนาะคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์ซักผ้านะเบาๆนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ซักผ้าสีอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นเอเซนต์อย่างเงี้ยสามารถซักได้เลยก็ซักมือนิดหน่อยค่ะคุณลูกค้าค่ะก็แค่แบบเนาะสะบัดสะบัดนิดนึงเองนะคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายใช้ผ้ารุ่นนี้แหละค่ะตัดเป็นชุดนะสวย เวลาเราใส่ไปงานแต่งงานบวชแบบเนี้ยสวยเลยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะผืนนี้สีน้ำตาลค่ะผืนนี้สีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้สุดคลาสสิกคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเปลือกไม้สุดคลาสสิกนะคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไหมสวยๆแบบนี้แหละค่ะรอคุณลูกค้าอยู่นะจ๊ะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายโคมไฟผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้คุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้นะคะตัดเป็นผ้าถุงเหมือนที่นุ่มใส่วันนี้ใช่ไหมตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดจ้ะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่เคยใส่ผ้าถุงเลยแนะนำให้ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดเหมือนที่นุ่มใส่นี่แหละเวลาลุกนั่งสะดวกมากๆคุณลูกค้าขาไม่ต้องกลัวโป๊ไม่ต้องกลัวเปิดความรู้สึกจะเหมือนเราใส่กางเกงเลยคุณลูกค้าขาความรู้สึกคือเหมือนใส่กางเกงเลยเพราะว่ามันไม่มีส่วนที่เปิดออกมาเห็นปะใส่ดีค่ะใส่ง่ายใส่สบายแล้วก็ไม่เห็นขาเราด้วยนะคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำค่ะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำนะคะตัวนี้เริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าขาต่อหนึ่งผืนเนาะสั่งตัดหนึ่งผืนโอนมัดจำห้าร้อยบาทคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยผืนนี้ค่ะ สีส้มสีส้มชาไทยค่ะสีส้มชาไทยสวยๆสีส้มชาไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าขาสวยไหมเนี่ยขออนุญาตให้ดูเฉดสีโอเคนี่เลยค่ะใส่กับเสื้อสีส้ม ชอบสีส้มอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> นี่เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้เลยนำไปตัดได้นะคะผืนนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขานำไปตัดเย็บได้เลยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆรออยู่นะจ๊ะเป็นไงคะสวยไหมเนาะใส่ดีใส่เห็นแล้วแบบว่าสดชื่นมากเลยนะสำหรับสีส้มนะคะคุณลูกค้าคะเห็นแล้วแบบสดชื่นมากๆนะคะนี่ ใส่กับเสื้อสีส้มได้ หรือว่าจะใส่กับเสื้อสีขาวเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ก็ได้นะเป็นเสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายนะคะเสื้อลูกไม้ก็สามารถหามาสวมมาใส่แมทกันได้เลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆค่ะอีกหนึ่งสีสุดท้ายอีกหนึ่งสีขายดีคุณลูกค้าขาสีเหลืองทองอีกหนึ่งสีสุดท้ายอีกหนึ่งสีขายดีคุณลูกค้าขาสีนี้สวยมากๆเลยสำหรับสีเหลืองทองจ้ะผืนนี้สีเหลืองทองคุณลูกค้าค่ะอ่าให้ดูให้ชมก่อนจ้า ผืนนี้สีเหลืองทองผืนนี้สีเหลืองทองคุณลูกค้าชอบไหมถ้าชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอลายโคมไฟผืนนี้สีเหลืองทองนะคะดูบริเวณหัวซิ่นนะเวลาเรียกสีนะคะดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้ได้เลยรับสีเหลืองหนึ่งผืนนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทวันนี้นะคะติดต่อสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าจะได้รับนะคะกระเป๋าผ้าไหมสวยๆกระเป๋าผ้าไหมสวยๆที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ทางด้านหลังเนี่ยที่เป็นลายสโลงนะคะลายผ้าสาเกตนะ ลายผ้าสาเกตจะมีสีชมพูนะคะ แล้วก็สีเหลืองคุณลูกค้าเลือกได้นะ เลือกได้เลยนะคะ ชอบไปไหนก็เลือกได้เลยสำหรับของแถมก็เลือกได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะยินดีและก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกระเป๋าที่เป็นของขวัญของฝากของแถมแบบนี้คุณลูกค้าคะแถมให้ฟรี แถมให้ฟรีนะคุณลูกค้าคะกระเป๋าผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะลายผ้าสโลงนะคะ ลายสาเกตสีเหลือง แล้วก็ลายสาเกตสีชมพู คุณลูกค้าชอบไปไหนแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆ รอคุณลูกค้านะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะยังไงก็ฝากดูด้วยนะกันเนาะกดติดตามหรือยัง กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ จัดส่งฟรีนะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่ม จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าสะดวกโอนแจ้งทางร้านด้วยนะ ถ้าสะดวกโอนแจ้งทางร้านด้วยนะคะ ทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ ทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมพิเศษให้ด้วยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขางานผ้าไหมสวยๆวันนี้ผืนนี้สีเหลืองค่ะ ผืนนี้สีส้มค่ะ ผืนนี้สีน้ำตาลเปลือกไม้ค่ะ ผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ผืนนี้สีแดงค่ะ แล้วก็ผืนนี้สีชมพูค่ะ เป็นไงคะ สวยทุกผืนเลยเนาะ ถ้าชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะซื้อใส่เองซื้อเป็นของขวัญของฝากของรับไหว้งานแต่งติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยผ้าไหมสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ คุณลูกค้าคะยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะแวะดูแวะชมได้เลยคุณลูกค้าคะหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทนะคะ อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชคุณลูกค้าขาอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณลูกค้านะกดติดตามกด subscribe นะคะ เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะ ทางช่อง YouTube ที่มีมากกว่า หมื่น รีวิว และสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าได้เลยคุณลูกค้าขาจัดส่งฟรีทั่วไทยนะ จัดส่งฟรีทั่วไทยคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ